นี่ รู้หรือยัง
รู้อะไรเหรอ
รู้ข่าวลือหรือยัง
ข่าวลืออะไรอ่ะ
ก็ข่าวลือที่เขาบอกว่า อุ้ยทำไมถังขยะถึงเปิดไม่ออกนะ ใช่ ข่าวลือเรื่องนั้นแหละ ทิ้งขยะโอ้พระเจ้านั่นมันพะ เขาเจอจริงๆนะ ฉันได้ยินมาว่า ตอนนั้นที่ คุณ คนนั้นเขาไปทิ้งขยะ แล้วเขาก็เจอดีเข้ากับถังขยะ
เพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่า เพื่อน โอ้แย่แล้วทำไมเพื่อนฉันถึงลอยขึ้นได้
เจ้าทุงทุงทุงมันกลายเป็นผีแล้วมันก็กินคน
ไม่จริงใช่ไหมไม่จริงใช่ไหม
เรื่องจริงนะ เมื่อวันก่อน
มีอะไรอีกอะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังได้ไหมเดี๋ยวฉันขอกินน้ำก่อนโอ้ สดชื่นดีจังเลยเอาอีกสักกระป๋องหนึ่งจะได้สดชื่นมากกว่านี้ อ่ะมีอะไรพูดมาสิมีอะไรมีอะไร
ฉัน ได้ยินมาว่า เมื่อวันก่อนมีคนพบเห็นสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะหน้าตาคล้ายกับtungtungtungsahurเลย เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งน่ะ
เหรอยังไงอะ
ตอนนั้น มีคนกำลัง ว่ายน้ำอยู่บนดาดฟ้าของโรงแรม แล้วทันใดนั้นเอง เขาก็พบเข้ากับสิ่งที่มันแปลกมากๆ โอ้โหสดชื่นจัง เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ อย่าทำฉัน เขาถูกtungtungtungsahurกิน
เฮ้ย
พ่อคะเมื่อไหร่แม่จะอาบน้ำเสร็จสักทีอะ แป๊บหนึ่งนะลูก ลูกรักลูกมารวมกันตรงนี้ได้แล้ว แม่คะหนูอยากจะเข้าห้องน้ำบ้างแล้ว รอก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ขออาบน้ำอีกแป๊บหนึ่งก่อนอีกแค่แป๊บเดียวก็จะอาบน้ำเสร็จแล้วล่ะ ชอบจังเลยฉันชอบโรงแรมแห่งนี้มากจังเลยอ่ะมีอ่างอาบน้ำด้วยอาบแล้วมีความสุขที่สุดในโลกเลย เฮ้ อะไรน่ะ แกคือ
ใช่ ฉันคือtungtungtungsahur และฉันจะต้องเอาเธอไปอยู่ด้วย เธอมันเป็นคนชั่ว เธอทำให้ฉันต้องร้องไห้เสียใจและมีน้ำตา เธอคบกับฉลาม แล้วเธอก็มาคบกับฉัน แล้วตอนนั้นเธอก็ไปกับเจ้ากบ เธอทำให้ฉันเจ็บปวดตลอดมา และที่ผ่านมาเธอก็มามีครอบครัวกับเจ้าแก้วกาแฟกุ๊ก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 นี่ ฉันต้องร้องไห้เสียใจเป็นเวลานาน โดยที่เธอไม่เคยมาเหลียวแล
ไม่ใช่นะ นั่นมันไม่ใช่แล้ว ฉันไม่ใช่บัลเลริน่าคนนั้นน่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัว เธอต้องไปอยู่กับฉันที่นรก
ไม่นะช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
จะหนีไปไหนหนีไปก็ไม่รอดหรอก เพราะว่าฉันอยู่ทุกที่ทุกเวลา <laughs> tungtungtungsahur
ไม่นะแกคิดเหรอว่าฉันจะยอมนะฉันจะไม่มีทางปล่อยให้ tungtungtungsahur หน้าตาแปลกประหลาดแบบแกมาจับฉันไปนรกข้างหน้า ฉันจะต้องสู้ ฉันจะไม่ยอมแพ้
tungtungtungsahur คิดว่าแค่นี้จะทำอะไรฉันได้เหรอ
ก็ลองดูสิ
มานี่เลยโอ้ถึงขั้นใส่กางเกงเลยเหรอ <laughs> แต่ว่า เธอมันเป็นผู้หญิง เธอมันอ่อนแอ
หมายความว่าญาติของเธอที่เป็นบัลเลริน่าตัวนั้น ใช่ เขาถูกเจ้าtungtungtungsahur จับไป ฉันคิดว่าเราควรจะต้องไปช่วยเขานะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะจะช่วยยังไงอะ
ไม่รู้อะ
ฉันว่านะเราควรจะต้อง ไปเดี๋ยวนี้แหละเอาเฮ้ยบัลเลริน่าคาปูชิน่า หายไปไหนแล้วอะ โอ้ไม่นะ อย่าบอกนะว่าที่ผ่านมาฉันคุยกับวิญญาณผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอน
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 ผีหลอกวิญญาณหลอนและแกก็คือคนถัดไป ที่ฉันจะมาเอาชีวิตไปนั่นเอง
ผีหลอกวิญญาณหลอน ฉันจะจัดการกินกบทอดมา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 tungtungtungsahur
ไม่นะ พวกแกเป็นบ้าอะไรจะมาจับฉันทำไม ฉันไม่ได้ทำอะไรให้พวกแกซะหน่อย
จะหนีไปไหนฉันอยากกินกบทอดมานี่เดี๋ยวนี้เลย
บ้าหรือเปล่าเนื้อฉันเหนียวกินไม่อร่อยหรอก
จะหนีไปไหน
ช่วยด้วยช่วยฉันด้ว ย
จะหนีไปไหน เฮ้ยเจ้ากบ มาเลยเข้ามาในปากฉันฉันอยากจะกินกบมานานแล้ว
ไม่นะ ไม่
จะหนีไปไหนกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะเจ้ากบโอ้ทำไมถนนมันแคบจังเลยโอ้ยวิ่งไม่ได้เลย
tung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 sahur
นี่นายไม่ใช่ผีหลอกวิญญาณหลอนใช่ไหม
ช่วยบัลเลริน่าด้วย
บัลเลริน่าคนไหนอ่ะคนที่ฉันเคยเจอบนดาดฟ้าที่ท้องป่องๆหรือบัลเลริน่าคนที่ทอดทิ้งฉันไปเมื่อตอนนู้น หรือจะเป็นบัลเลริน่าที่ชอบร้องไห้แล้วก็ชอบมากุเรื่องฉันไม่ใช่คนกุเรื่องนะทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ ฉันต้องกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนอยู่อย่างนี้เธอไม่เข้าใจฉันหรอกเจ้ากบ เธอรู้ไหมว่าฉันต้องถูกสาปให้กลายเป็นอะไรอีกอะ
tungtungtungsahur เธอน่าสงสารจริง
เธอคิดดู
เดี๋ยว
เธอคิดดูนะว่าฉันต้องกลายเป็นสัมภเวสี แล้วก็จับกบที่เป็นเพื่อนของเธอกิน เพราะว่าฉันต้องเลี้ยงลูกในท้องของฉัน <laughs> ลูกจ๋ารอแป๊บเดี๋ยวแม่จะจับกบให้กินนะลูกนะ โอ้ท้องฉันมันโตมาก
เลยจะดี
tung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 sahur พวกนายควรหยุดได้แล้ว
จะบอกให้พวกเราหยุดละพวกเราไม่หยุดเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนหรอก
tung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 sahur เพื่อนของฉันปั่นป่วนไปหมดแล้วนายควรจะเลิกกันได้แล้ว
พวกเราไม่เลิกหรอก มันมีทางเดียวที่เราจะหยุด
tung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 sahur อะไรเหรอที่ว่าเป็นทางเดียวที่นายจะหยุดกัน
นั่นก็คือ นายจะต้อง นายไม่ต้องพูดมากแล้วเพราะตอนนี้ พวกเรา ได้ส่งสารไปยังนรก และนายจะต้องให้กำเนิด ปีศาจที่อยู่ในตัวถึงโซรา นั่นเป็นทางเดียว ที่นาย จะกลายมาเป็นพวกเรา
tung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 sahur หมายความว่ายังไงฮะโอ้พระเจ้าโอ้แย่ละโอ้ท้องของฉันโอ้ tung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 sahur
มันกำลังได้ผลแล้ ว
ไม่นะ tungtungtungsahur นายอย่าไปยอมแพ้
ไม่ทันแล้ว รีบจับบัลเลริน่ามากินแล้ว
ไม่นะ ไม่
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.